เราจะชวนทุกคนมาทำสิ่งประดิษฐ์จากลวดกำมะหยี่ไม่รู้ กันเลือดเลยเขาเรียกว่าห้ามเลือดไม่ใช่กันเลือดทุกคนของมามา
อืม
ชาดา พ่อคามสอตุ๋มติ๋ม แม่กลัวปลาลอกแฮ แอบไปทำใต้เก้าอี้อ่ะเอาแอบไปใต้เก้าอี้กลัวปลาลอก
อืม
ช้างนี่มันเจ้างอนี่
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.
คนนั้นทำอะไรอ่ะคนนั้นทำเป็นอะไรอ่ะ
ทำอะไรครับ มีหนวดเหรอครับอ๋อ
มีหนวด สวัสดีค่ะ มีคนนึงบอกสวัสดีค่ะด้วยเอาไปไหนแล้วล่ะคนนั้นต้องสวัสดีครับดิไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ววันนี้นะพวกเราจะมาชวนทุกคนตัดอะไร
ตัดเลยนะ
เราจะชวนทุกคนมาทำสิ่งประดิษฐ์จากลวดกำมะหยี่ ข้างในมันเป็นลวดนะเด็กๆแล้วก็ข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบไอตัวเส้นใยกำมะหยี่อะนุ่มมากเลยอะนุ่มมากเลยอะทีนี้แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราจะดัดมันเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า
มาช่างแหละ ฉันจะทำอันเนี้ยเป็นอึไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
ฉันจะทำอันเนี้ยค่ะ
เป็นอะไรคะ
เป็น
เป็นอะไรดีเป็นผีเหรอคะมาดูกันว่า
ผี ค่ะ ต้องตัดอันนี้ค่ะ
Chouhae หมาม้า Choucram แล้วก็ป๊าป๊านะจะประดิษฐ์ออกมาเป็นอะไรของใครจะสวยที่สุด อ่ะล้อเล่น
มาเลือดมาออกแล้ว
เลือดออกเลยเลือดออกเลย เมื่อไหร่จะได้เริ่มประดิษฐ์ไม่รู้ การเลือดเลยเขาเรียกว่าห้ามเลือดไม่ใช่การเลือด
มานี่
ตา โอ้นี่คนนี้ทำอะไรเป็นนะ
มาได้ทำเป็นใบไม้
ทำไมต้องมาดูของม้ามันไม่สนใจใครไม่ต้องมาสนใจม้าด้วยว่าม้าจะทำเป็นอะไรว้าเดี๋ยวมันลอกม้าห้ามมันลอกของม้า
โอ้
Chouhae ทำลอดช่องทุกคน Chouhae ทำลอดช่องมามาดูออกเลยนี่มันลอดช่อง
มา นี่มันใบไม้
อ๋อนี่มันใบไม้
อาฮ่าฮ่ามาโดนหลอก
ไม่เอาแล้วทำไมต้องมาแย่งมาสีส้มอื่นก็มีอ่ะ Choucram ทำเป็นอะไรครับ
เซเออ
เป็นอะไรครับ
เซ เออ จ้า
ฮะ
จ้า
เป็นอะไรนะ
จ้า
จ้าเป็นอะไรป๊าแปลสิ ขอวุ้น
จาน
จานเหรอขอวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนด่วนเลยทุกคนของมามา
อืม
ชาดา
มาทำเก่งจ้า
เอาแล้วคนนี้ท้าด่าด้วยแล้วมันเป็นอะไรล่ะลูก
อันนั้นแครอทมันพิการ
อันนี้พิการเหรอ
มันต้องอวบๆกว่านี้สิใช่ไหม
พอดีว่ามันเป็นแครอทช่วงที่
เป็น baby อยู่
เบบี้แล้วก็มันพิการยังไงเหรอป๊าน่ารักออกอ่ะ
เป็น baby แครอท ทำไมมันตรงๆอย่างนั้นนะมันต้องอวบๆตรงหัวแล้ว
นี่ไงแครอทอ้วนแล้วป๊า
อืม
แครอทอ้วนแล้วพัฒนาแล้วด้วยความรวดเร็ว
อืม
อย่ามาลอกม้า มีคนพยายามลอกม้าค่ะทุกคน นั่นค่ะทำตามขนาดนั้นแม้แต่สียังเลือกสีเดียวกับม้าเลยค่ะ ลอกชัดๆ นั่นของม้าค่ะ อันนี้ขโมยผลงานค่ะ ทุกคนขโมยผลงานค่ะ แครอทกิฟกิ้วของมาม้าค่ะ สรุปว่าของม้าไปไปมามามันมันเละอ่ะ เดี๋ยวม้าเปลี่ยนใจมาทำอย่างอื่น
ฉันว่าสวย
หรอ เอาทำอะไรดี
ทำเบียร์ได้เลย
เป็นเบียร์เลยเหรอคะม้าจะทำอะไรต่อดีนะ
ถ้าจะไม่ทำมา มาจะลอกแค่ทำ
มาไม่ลอกแฮหรอกมาเห็นชัดๆเลยว่าแฮมองมาแบบตาไม่กระพริบเลยอ่ะ
หาเรื่องแก
<laughs> จะลอกแฮอะ ดูดิดูดิป้าดูดิ เดี๋ยวมาให้กล้องเป็นพยานเน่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 ดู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 สายตาดูสายตาดิ
ชอบดูน้อง
เราดูน้องอยู่หรอ
ทำเป็นหอยทอด
โอ้ป้าดูหอยทาก ไหน
อ๋อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอยทากแต่
หรอมีหอยทากเดินบนหน้าหมาม้าด้วยหรอป๊าป๊ามาเสร็จแล้ว
มด
ของมาหมาใช่
ฮะ
นั่นมดเหรอ
มดอะไรหรอ
กระต่าย
กระต่ายลูกก็รู้เนาะ
เขาเรียกอะไรนักมวยนะ
อันนี้มัน มงคลเหรอ
มงคลเหรอ
มงคลปะเขาเรียกมงคลไหมป๊า
อืม
ของนักมวยอ่ะเออใช่เลยช่อคามสิบ สอตุ๋มติ๋ม เออได้ได้ลูกได้ ของช่อคามเก๋นะลูก สิบสอตุ๋มติ๋ม
คืออะไร
นี่นักมวยใช่ไหม
นักมวย น้องเป็นนักมวยค่ะเออน่ะน่ะน่ะ เอาล่ะขอมอบมงให้กับ เจ้าหญิงช่อฮา
Chouhae ไม่ใช่ช่อฮา
อ๋อ Chouhae นึกว่าชื่อช่อฮา นี่ยิ้มให้กล้องสิคะสวยไหมคะมงนี้
มาจ้ะ เก้
อ่ะมามาทำไปเยอะมากแล้วนี่ทุกคนดอกไม้สวยไหม
นี่ก็
สวยไหมล่ะ Chouhae กลัวปลาลอกแฮเหรอดูดิ
เดี๋ยวลอกแอร์
Chouhae กลัวปลาลอกแฮ แอบไปทำใต้เก้าอี้อ่ะเอาแอบไปใต้เก้าอี้กลัวปลาลอกห้ามลอกปลาเอาเอาเอาห้ามลอกปลาด้วยเอาสิปลามีคนกลัวโดนกลัวปลาจะลอก ไปอยู่ใต้โต๊ะเลยค่ะ อ๋อ Chouhae ปลาเขาทำ ไอ้ที่นวดหัวลูกไอ้ที่นวดหัวลูกอันนี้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 ที่นวดหัว
ใช่ ไม่ใช่
ฝึบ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 บนหัวอย่างเงี้ยฝึบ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 บนหัวเนี่ยเหมือนเหมือนเลยเหมือนเลย
ถ้ามาแล้วป้ามือ
ใช่ไหม
บุกยักษ์เปล่า
ปลาหมึก
เอออ่ะเอออ่ะ
เฮ้ยถือโชว์ก่อนนี่ป้าทำอะไร ป้าก็ทำชีสแท่งไง
ชีโตส จบ
ไม่รู้จัก อร่อย
เฮ้ยน้ำหมึกฟ้าพัง
อร่อยจัง
Chouhae กับป้าจะเสร็จหรือยังแฮจะเสร็จยังคะผลงาน โหป้าล่ะคะ ป๊าป๊าเป็นตัวอะไรมะ
ฮะ
ป๊าเป็นตัวอะไรคะ
ไปงานแฟน
มารู้ไหมของแฮม
ไปงานแฟน
ไปงานแซนฟรีเหรอ
แฟนตาซี
ไปงานเลยนะ
ไปงานแฟนตาซี
อ่าแฮเติมต่อนะ เดี๋ยวมาไปจัดการ Choucram ก่อนนะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมากลับมาใหม่นะ เพราะว่างานอะไรนะป๊าจะไปงานอะไรนะป๊า
งานฟรีแฟน
อะไรนะ
งานแฟนซีฟรีแฟน
งานแซนตาฟีอ่ะ
งานแฟน
อะไรก็เรียยาวๆอ่ะ โอ้งานเขาละเอียดอ่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยป๊าเสร็จไหมคะ ของป๊าบอกป๊าจะเติมเสร็จไหมคะ
อ่า
ช้างนี่มันเจ้าเงาะนี่
ยังไง
นี่มันเจ้าเงาะเหรอ
เหมือนเลยใช่ไหม
เหมือนเลย เจ้าเงาะแบบ เจ้าเงาะเป็นบ้า ไหนของแฮคะ
ขอดูสองแง่ก่อน
ของแฮขอขอดูหน่อย
เฮ้ยชอบพาไม่ต่ำบ้างเหรอลูก
ว้าว มันคือตัวอะไรคะ Chouhae คะ ให้ค่ะ มันคือตัวอะไรคะลูก
ขอแห่ของ
คน
คนทำไม
คนเหรอคะ ของ Chouhae เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอะไรคะ
คน
เป็นตัวอะไรคะลูก นี่
คนเขากำลังเดิน
โอ้ ดูสิอลังการมากอะ
ก็จะเอาอันนี้มาให้เขาถือ
โอ้ มีดอกไม้ให้เขาถือด้วย ทุกคนใช้ดอกไม้ของม้าเนาะ อือหือ สวยเลยอะมีตาด้วยของ Chouhae งานละเอียดสุดเลยอะป๊า ผมยาวเป็นลาพันเซลด้วยอะ
Please subscribe and press the bell icon.